ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ยายสิทธิ์สิมาเว้าถึงความยิ่งใหญ่ของค่ายไหทองคำค่ะ ล่าสุดค่ะพี่น้องอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะ ทุ่มงบกว่า สามสิบ ล้านค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อขยายอาณาจักรไหทองคำ พูดถึงค่ายเพลงนะคะ ที่ช่วงนี้ถือว่าฮอตแห้งและกะ ปังแห้ง สิเป็นค่ายใดไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง นอกจากค่ายไหทองคำของอาจารย์ประจักษ์ชัยค่ะพี่น้อง ช่วงนี้นะคะ อ่า นายห้างประจักษ์ชัยของเฮาค่ะ ขยาย ขยายอาณาจักรไหทองคำค่ะ มโหฬารยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำ ได้โพสต์รูปอาณาจักรใหม่ ไหทองคำเรคคอร์ด อลังการสุดๆ พร้อมบอกแฮชแท็กไหทองคำสตูดิโอ ทุ่มงบ สามสิบ ล้านขยายฐานการผลิตศิลปิน สตูดิโอ ห้องอัด ต่อด้วยห้องซ้อม ห้องดนตรี ห้องซ้อมแดนเซอร์ ทุกอย่างอยู่ที่เดิม เพิ่มเติมคือภาระการเงิน แฮชแท็กค่ายไหอินดี้ที่คนรู้จักทั่วประเทศ ไหทองคำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคะถือว่า ประกาศศักดาแบบยิ่งใหญ่มากสำหรับ อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ก้อนหนานั่นนะคะค่ายไหทองคำเพิ่นก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ ตอนที่มีลำไยไหทองคำค่ะซึ่งซึ่งยืนหนึ่งเบอร์หนึ่งมาตลอดสำหรับ ลำไยไหทองคำนะคะ ตอนนี้ก็เป็นปีที่เจ็ดที่แปดเข้ามาแล้วค่ะก็ยังครองความเป็นหนึ่งอยู่สำหรับ ลำไยไหทองคำค่ะ เพิ่มเติมเข้ามาอีก นั่นก็คือช่วงที่อาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ เพิ่นได้รับ น้องยูกิ ไหทองคำค่ะ เข้ามาอยู่ในค่าย ไหทองคำเรคคอร์ดนะคะ เป็นที่เรียบร้อย ค่ะก็ยิ่งสร้างความเฮ่อฮ่า ให้คนหูจักไหทองคำมากขึ้น ค่ะ เมื่อสองสาวพี่ยูพี่ใหญ่กับน้องยูค่ะ ได้ร่วมงานกันนะคะ ยิ่งทำให้คนหูจัก ค่ายไหทองคำมากขึ้นค่ะ แล้วต่อจากหันนะคะ หลังจากที่ มีพี่ลำไยมีน้องยูกิ แล้วช่วงนึงอีกอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นก็ได้รับศิลปิน คือเพิ่นรับศิลปินที่เข้ามานะคะ พี่น้องค่ะ มีแต่คนเด็ดๆทั้งนั้นเด้อค่ะ ล่าสุดก็มี สอนสินชัยค่ะ ที่เข้ามาอยู่ในสังกัดค่ายไหทองคำนะคะ โชคมงคลที่ล่าสุดเพิ่งจะเริ่มรับเข้ามานะคะ ก็คือตังกรโชค ก็คือโชครถแห่นะคะ พี่น้องที่คนหูจักมักกี้หูจัก คนเข้ามาอยู่ในค่ายไหทองคำเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วล่าสุดอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นก็ได้ จองรถ เป็น รถรถแห่ค่ะเพื่อสิสิให้โชค ขึ้นไปสังกัดเป็นนักร้อง ยืนหนึ่งอยู่ใน รถ แห่ของค่ายไหทองคำ ค่ะเป็นเป็นรถแห่นะคะพี่น้องค่ะค่ะแล้ว พูดถึงค่ายไหทองคำบ่เว้าถึงบ่ได้ศิลปินแต่ละคนล้วนแต่มีชื่อเสียงแล้วก็ จัดมาแบบ หนักๆเต็มๆทั้งนั้นสำหรับค่ายไหทองคำนะคะล่าสุดค่ะคือบ่ขยายบ่ไหวแล้วเพราะว่าช่วงนี้อ่าศิลปินในค่ายไหทองคำขยายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็เปิดรับอยู่ตลอดสำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัยค่ะศิลปินผู้ใดที่อ่าคิดว่า ค่ายไหทองคำ อ่า สิมอบความสุขสิมอบอ่าหน้าที่การงานให้เจ้าของคือ พ่อที่สิสามารถว่าไว้ใจอาจารย์ประจักษ์ชัยน่ะ เข้ามานะคะเข้ามา สมัครเข้ามาขอออดิชั่นนำเพิ่นเพิ่นกะพิจารณาแล้วก็รับเด้ค่ะบ่แม่นเพิ่นบ่รับค่ะเพิ่นรับขึ้นมาเรื่อยๆจนว่าเพิ่นสิได้ ขยายอาณาจักรของเพิ่นเพิ่มขึ้น สำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัยค่ะโอ้อาจารย์ประจักษ์ชัยเป็นคนใจถึงตัวค่ะพี่น้อง ปากว่าจังไดใจไปพร้อมมือไปพร้อมสั่งการไปพร้อมเรียบร้อยภายในพริบตาเลยค่ะ พูดจริงทำจริงพูดใหญ่ทำใหญ่เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำค่ะ สำหรับสโลแกนอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ ค่ะแล้วสรุปแล้วเรื่องอ่ามื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ก็มาเว้าถึงความยิ่งใหญ่ของ ค่ายไหทองคำเนี่ยค่ะซึ่งตอนนี้นะคะนายห้างของเขาเพิ่นก็ได้ทุ่มงบสามสิบล้านค่ะเพื่อที่สิขยาย อ่าค่ายไหทองคำที่มีอยู่แล้ว ขยายเป็นสตูดิโอบักใหญ่บักโตขึ้นมาอีกเพิ่มเติมขึ้นมาอีกค่ะทุ่ม ทุนงบประมาณขึ้นไปอีกตั้งสามสิบล้านพี่น้องรอติดตามตอนต่อไปว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยของเฮาเพิ่นมีไม้เด็ดอันใดสำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัยแล้ว เชื่อมั่นว่าบ่อยู่กับที่แน่นอนความคิดความอ่านของเพิ่นพัฒนาของเพิ่นคิดเร็วทำเร็วแล้วก็ ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะรอติดตามค่ะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นสิ อ่า ขยายแล้วก็เพิ่นสิมีแนวโน้มสิเฮ็ดอันใดต่อไป ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ก็ขอฝากเรื่องราวดีๆของค่ายไหทองคำค่ะไว้ให้พ่อแม่พี่น้องติดตาม รอติดตามค่ะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยของเฮาเพิ่นสิมีอีหยังเด็ดๆออกมาอีกนะคะค่ะตอนนี้ก็รอชมสตูดิโอ อันยิ่งใหญ่ของเพิ่นค่ะทุ่มเงินบ่หน่อยค่ะสามสิบล้านนี่ก็คืองบประมาณเบื้องต้นค่ะปลายๆแล้วก็ต้องมากไปกว่านี้อยู่แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยายสิทธิ์ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ